ถามนักวิชาการด้านการศึกษานิดนึงนะคะอาจารย์ประวิตรคะข้อมูลที่อาจารย์ที่ครูปาดเอามาเล่าให้ฟังแสดงสถิติให้เห็นเนี่ยค่ะว่า คุณภาพการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็กโรงเรียนขนาดใหญ่จริงๆแล้วไม่ได้แตกต่างกันแล้วเพราะฉะนั้น เหตุผลของกระทรวงศึกษาธิการที่บอกว่ายุบโรงเรียนเล็กแล้วจะเพิ่มคุณภาพการศึกษาของเด็กๆที่จะได้ไปเรียนรวมกันในโรงเรียนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นโอกาสของเด็กและผู้ปกครองนักวิชาการด้านการศึกษามองยังไงคะ
ครับ ถ้าในเวทีนี้มีโจทย์กับจำเลยผมขออนุญาตเป็นพยานแล้วกันนะครับ โจทย์นี่อาจจะเป็น โรงเรียนขนาดเล็กผู้บริหารหรือว่าผู้ปกครองที่มานั่งพูดคุยกันแล้วก็จำเลยนี่อาจจะหมายถึงสพฐหรือตัวกระทรวงผมเองก็ฟังมาทั้งสองฝ่ายนานแล้วนะครับ ผมคิดว่าเหตุผลของทาง ฝ่ายโจทย์เนี่ย ค่อนข้างจะมีน้ำหนักมากกว่าและเป็นระบบมากกว่าในการนำเสนอและการชี้แจงเหตุที่ ผมมีความรู้สึกอย่างนี้ก็เพราะว่า คือกระบวนการที่ทางกระทรวงศึกษาธิการกำลังดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนขนาดเล็กในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่มันหยาบกระด้างเกินไป และที่สำคัญก็คือว่าเราคิดกันแบบราชการมากเกินไป ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม ผู้บริหารทั้งในระดับกระทรวงหรือว่าผู้บริหารที่เป็นผอ.เขตเองหรือว่าครูบาอาจารย์หรือผอ.โรงเรียนในพื้นที่เองเนี่ย มีความรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจแล้วก็มีความรู้สึกว่าเป็นเจ้าของโรงเรียนมากมายขนาดนั้น ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับท่านอาจารย์เอกวิทย์เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ อบรมสั่งสอนกันว่าโรงเรียนเนี่ยมันเป็นของชุมชนโรงเรียนมันเป็นของทุกคนเป็นการศึกษาของทุกคนซึ่งมันเป็นกระบวนการทางปัญญามันจะใช้อำนาจบาตรใหญ่ ไปจัดการเนี่ยไม่ได้แน่นอนอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือว่า ถ้าเราเชื่อว่าการศึกษาเป็นของทุกคนเนี่ย การมีส่วนร่วมนี่มันก็ต้องทำให้เห็นไม่ใช่เป็นวาทกรรมพูดกันสวยงาม นะครับและที่สำคัญก็คือว่าการศึกษาที่แท้จริงเนี่ยมันต้องเข้าไปดูแลเด็ก ให้อยู่ใกล้เด็กที่สุดให้ถึงเด็กมากที่สุด เท่าที่ฟังมานี่มันกลายเป็นว่าเราไปสร้างความเหลื่อมล้ำไปทางความเหลื่อมล้ำของโรงเรียนใหญ่โรงเรียนเล็กมากขึ้นไปกว่าเดิมอีก เหมือนกับว่าเด็กที่อยู่ในโรงเรียนเล็กนี่ไม่ใช่คนอย่างนั้นน่ะ หรือว่า คนที่เขาอยู่ในชุมชนขนาดเล็ก เป็นคนที่เป็นคนชั้นสองของสังคมนี้หรือยังไงถึงจะต้องเข้าไปจัดการแล้วก็พยายามที่จะ ลากจะจูงหรือจะชักนำให้เขามาอยู่ในอีกโรงเรียนหนึ่งซึ่งก็ยังไม่ได้การันตีว่ามันจะดีกว่าเดิมหรือมันจะมีปัญหาอะไรมากกว่าเดิม ผมคิดว่าตรงนี้เองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับซึ่ง ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยผมว่าทางออกที่ดีที่สุดนะฮะ คืออย่าสุดโต่งตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่ากระทรวงเองก็สุดโต่ง สุดโต่งเกินไปที่จะใช้รูปแบบการบริหารจัดการแบบรูปแบบเดียวเข้าไปจัดการกับโรงเรียน ซึ่งผมว่าไม่เกิดประโยชน์ ถ้าจะให้ เป็นกระบวนการทางปัญญาจริงๆเนี่ยต้องมานั่งรับฟังกันแล้วผมเห็นด้วยกับข้อเสนอของอาจารย์ชัชวาลก็คือว่ายุติก่อนตอนนี้ แล้วก็ให้คณะกรรมการชุดนี้ซึ่งเป็นกลไกสำคัญนี่นะครับไปพูดคุยหารือกัน แล้วก็ สร้างความที่กระทรวงเองก็มักจะใช้คำว่าการมีส่วนร่วมนี่นะครับทำให้เป็นรูปธรรมจริงๆออกมาว่าทำยังไง แล้วก็รูปแบบการบริหารจัดการมันจะเป็นยังไงขณะเดียวกันผมก็อยากจะให้พวกเราเองไม่สุดโต่งเหมือนกันนะครับถ้าจะพูดแบบเป็นกลางและไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งว่าเราเองก็ต้องรับฟังหรือเราเองก็ต้องปล่อยให้เป็นธรรมชาติด้วยเพราะบางอย่างมันก็มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนกัน บางทีเราก็ไปฝืนมันทั้งหมดไม่ได้แต่ที่สำคัญที่สุดว่าไอ้ที่กำลังตั้งอยู่เนี่ยเราทำดีที่สุดหรือยัง เราได้มีการจัดการที่ดีที่สุดหรือยังนะครับซึ่งถ้าอยู่บนจุดยืนของเอาเด็กเป็นตัวตั้งนะครับเอาการศึกษาที่แท้จริงเป็นตัวตั้งเนี่ยผมว่ามันทางออกมันมี
ค่ะ
ครับ
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณนะคะสำหรับพยานปากเอกนะคะแต่ไม่ใช่ลอยตัวใช่ไหมคะไม่เป็นโจทย์ไม่เป็นจำเลยนะคะขอเป็นพยานนะคะเอาละค่ะข้อเสนอที่บอกว่าขอไม่ให้สุดโต่งนะคะทั้งสองฝ่ายเนี่ยในฝ่ายของทางผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการก็คงจะเป็นคำฝากที่ จะบอกว่าอะไรลอยลมไว้ก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าท่านไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้แต่ว่าสำหรับพวกเรากันเองเนี่ยฝ่ายโจทย์นะคะที่ตั้งเป้าคัดค้านนโยบายนี้ของกระทรวงศึกษาธิการก็ต้องไม่สุดโต่งเหมือนกันพร้อมกันนั้นก็ต้องมีทางเลือกแล้วก็มองว่าอะไรมันเหมาะสมที่จะยุบจริงหรือว่าควรที่จะพัฒนาส่งเสริมศักยภาพและสร้างต้นแบบเสริมสร้างนวัตกรรมแลกเปลี่ยนความรู้ใดๆต่างๆนานาต่อไปเนี่ยฟังกันมาพอสมควรเลยทีเดียวนะคะเหตุผลที่รอบด้านของคนที่ไม่เห็นด้วยกับการยุบและควบรวมโรงเรียนขนาดเล็กรวมทั้งข้อเท็จจริงต่างๆที่ได้บอกเล่าจากคนในพื้นที่ด้วยนะคะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วคงเป็นเรื่องที่ต้องลองตรวจสอบความเข้าใจแล้วก็คำถามเพิ่มเติมจากผู้คนร่วมสังคมเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนที่นั่งอยู่ตรงนี้เท่านั้นค่ะน้องเฟอร์เป็นนักเรียนชั้นม.4 ใช่ไหมคะโรงเรียนรุ่งอรุณค่ะมาที่นี่ด้วยความตั้งใจที่จะมาหาคำตอบ
ใช่ค่ะ ค่ะ
จากข่าวที่ได้เห็น
ค่ะ
ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ทำให้หนูได้รับรู้ข้อมูลที่มันในหลายๆมุมมากขึ้นคือเหมือนถ้าก่อนหน้านี้ก็คือสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตมาก็จะพบว่าเขาเหมือนจะยุบรวมโรงเรียนเพราะว่าเรื่องของงบประมาณเรื่องอะไรหลายๆอย่างแต่ในมาในที่นี้เนี่ยก็จะได้เห็นว่าเหมือนคนที่พื้นที่จริงเขาพบเจออะไรบ้างเขามีการ เหมือน เขาลงมือกันยังไงก่อนที่เขาจะยุบเนี่ยเขาเจออะไรกันก่อน
ค่ะ
ทีนี้หนูก็เลย จากการฟังเนี่ยก็มีคำถามใหม่ที่ผุดขึ้นมาว่าในตัวหนูนะคะหนูคิดว่าอยากทราบว่าเป็นไปได้ไหมที่ทั้งสองฝ่ายจะพบกันเหมือนแค่ครึ่งทางโรงเรียนบางโรงเรียนน่ะก็คือเราอาจจะต้องยอมรับว่า สมควรที่จะยุบคืออาจจะ ไม่ work ที่จะทำต่อไปแต่ว่าบางโรงเรียนควรที่จะอยู่ต่ออะค่ะก็เลย อยากทราบว่ามันเป็นไปได้ไหมที่จะสามารถพิจารณาตามเคสว่าควรจะยุบหรือไม่ควรจะยุบอะค่ะ
ค่ะ เป็นคำถามนี้อยากจะให้ใครเป็นคนตอบคะ
ไม่ <laughs> ไม่ทราบค่ะ
ค่ะเป็นคำถามที่คงจะต้องหาผู้ที่เหมาะสมในการที่จะตอบนะคะโดยเฉพาะคงจะหนีไม่พ้นผู้มีอำนาจในการที่จะชี้กำหนดชะตา ของการศึกษาของชาติเลยนะคะเอาเป็นว่ายังคงไม่มีคำตอบ จากผู้เกี่ยวข้องโดยตรงให้กับน้องเฟอร์ในเวทีวันนี้นะคะแต่คงจะมีความคิดเห็นจากประสบการณ์ของผู้ที่มีประสบการณ์และมีมุมมองต่อเรื่องนี้อย่างสำคัญค่ะผู้อาวุโสทั้ง3ท่านค่ะ
คือฟังทั้งหมดแล้วเนี่ยหรือฟังมานานแล้วพูดว่าอย่างนี้ดีกว่านะคะฟังเรื่องนี้มานานมากแล้วเนี่ย มันเหมือนเดิมนะเวลาผ่านไป <laughs> มันเหมือนเดิม มันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะคะหรือแม้แต่การที่เราได้คณะกรรมการเนี่ยที่เพิ่งรู้จักวงนี้เหมือนกันเนี่ย ว่าเอ๊ะแปลกตอนแรกที่คุยกันบนโต๊ะรู้สึกว่าฝ่ายละ5 คน จะออกมากลายเป็นทางนี้เหลือ2ทางโน้น35มันไม่น่าจะใช่นะคะ เรา พูดกันคุยกันไม่รู้เรื่องหรือยังไงในสังคมไทยเนี่ย มันแปลกเนาะอันนี้เป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ในยุคนี้เนี่ย ต้องตระหนักนะบางที ถ้าเราพูดกันในมิติของ ผู้ที่มีอำนาจผู้ที่ใช้อำนาจเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างหนึ่งมันไม่รู้เรื่องอ่ะมันไม่มีทางจะรู้เรื่องได้เพราะว่าคิดอยู่บนกรอบคิดของการใช้อำนาจ
ค่ะ
แล้วก็เป็นอำนาจที่ คือ เหมือนเขาขี่รถขนาดใหญ่มากเลยนะขี่รถบรรทุกขนาดใหญ่นะ แล้วก็พยายามจะเข้าลุยไปทุกหนทุกแห่งใช่ไหม แล้วรถนี่ก็ไม่ใช่รถธรรมดารถผุผุด้วยนะ <laughs> มันก็กินน้ำมันนะมันก็เปลืองใช่ไหมโดยตัวของเขาเองเนี่ยต้องใช้วิธีการหรือว่า อะไรทั้งหลายทั้งแหล่ เพื่อที่จะดูแลรักษาตัวเองเอาไว้เนี่ยมากเสียกว่าการที่จะไปทำอะไรให้เกิดขึ้นดีๆอันนี้มันเป็นเรื่องที่มองเห็นว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปฏิรูปการศึกษาแต่มันเป็นเรื่องที่ต้องปฏิรูประบบการจัดการศึกษาหรือพูดง่ายๆปฏิรูปกระทรวงศึกษานี่แหละ ไม่ใช่ปฏิรูปการศึกษา นะปฏิรูปกระทรวงศึกษาน่าจะถูกกว่านะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่า สังคมไทยมันสะท้อนสังคมไทยไงว่าเป็นสังคมที่ไม่ใช้ความรู้และไม่ใช้ปัญญา
ค่ะ
แต่ใช้อย่างอื่นใช้อย่างอื่นนี่อะไรก็คิดดูเอาเองก็แล้วกันนะคะว่าเราใช้อะไรแล้วมันเข้าไปอยู่ในระบบการบริหารราชการแผ่นดินขนาดใหญ่ๆขนาดนี้ใช้งบซึ่ง
ค่ะ
400,000 กว่าล้านใช่ไหมคะ อย่างเอาไปรักษาตัวเองซะมากกว่าเอาไปทำให้เด็กฉลาดขึ้น
ค่ะ
ฉันคิดว่าอย่างนี้นะ
อาจารย์มีข้อเสนออะไรถึงกระทรวงศึกษาธิการไหมคะ
เสนอไปแล้วปฏิรูปกระทรวงไงคะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์คะ ค่ะเรียนเชิญอาจารย์ศรีศักดิ์ค่ะ
ผมคิดว่าผมมานั่งฟังเนี่ยด้วยความสิ้นหวังกับกระทรวงศึกษาธิการ นะฮะเขาไม่รู้จักความเป็นมนุษย์เลย นะฮะแล้วก็ทำอะไรที่มัน top down ที่เป็นพัฒนาจากข้างบนลงข้างล่าง แล้วสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยดูถูกประชาชนว่าเป็นคนโง่ไม่เข้าใจนะมันคิดได้ยังไงแบบนี้นะฮะทีนี้ปัญหาประเด็นที่สำคัญคือการศึกษาที่ชุมชนทำเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของความเป็นมนุษย์ มนุษย์ต้องอยู่ในสังคมในชุมชนนะแต่ปัจจุบันเนี่ยเมืองไทยเนี่ยมันมีม็อบมากมากกับชุมชน นะฮะแต่การเคลื่อนไหวอันเนี้ยมันไม่ใช่การเคลื่อนไหวแบบม็อบมันเป็น social movement มันเป็นการเคลื่อนไหวทางสังคมที่ต่อเนื่องนะฮะเพราะภาคประชาสังคมมันทนไม่ได้แล้วเวลานี้มันมีกฎหมายรัฐธรรมนูญการศึกษาเป็นสิทธิของชุมชน เป็นแล้วมีการด้านมาเราต้องเอาเนี่ยเข้าสู่ กฎหมายรัฐธรรมนูญคุณละเมิดไปยุบโรงเรียนแล้วคุณละเมิดสิทธิชุมชน
ขอบคุณค่ะอาจารย์ศรีศักดิ์คะจากข้อเสนอของอาจารย์ประภาพัฒน์เรื่องปฏิรูปกระทรวงศึกษาธิการนะคะข้อเสนอของอาจารย์ศรีศักดิ์ก็คือว่าภาคประชาสังคมขับเคลื่อนสิ่งที่ต้องการไปเลยไม่ต้องหวังจากกระทรวงศึกษาธิการและเชื่อมั่นในอำนาจของประชาชนตามกฎหมายรัฐธรรมนูญที่ให้อำนาจไว้นะคะขอเรียนเชิญอาจารย์เอกวิทย์ค่ะ
มันมีกฎหมาย ใช่ใช่ใช่ ใช่
ผมมีความคิดหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกิน แล้วดีใจที่ได้ออกมาจากกระทรวงศึกษาเสียที ได้เป็นไทยแก่ตัว แต่เสียอย่างเดียวได้เป็นไทยแก่ตัวเมื่อแก่ซะแล้ว การศึกษาระดับรากหญ้าเนี่ย เป็นสิทธิและเสรีภาพของชุมชนโดยแท้ ผมได้เล่าประวัติศาสตร์สั้นๆให้ฟังแล้วเนี่ยกำเนิดเป็นอย่างนั้นแต่เราลืมซะหมด เราปล่อยให้กระทรวงศึกษายึดอำนาจไว้หมด แล้วก็ทำตามใจชอบ ผมคับแค้นใจมานานผมเป็นเสียงข้างน้อยในกระทรวงศึกษามาโดยตลอด ดังนั้นสิ่งที่พึงทำก็คือว่า เราต้องเปิดรัฐธรรมนูญดู แล้วใช้หลัก เคารพสิทธิชุมชน แต่ผมอยากเพิ่มเติมจากศีรษะว่าเท่านั้นหาพอไม่ต้องเคารพสิทธิมนุษยชนความเป็นมนุษย์ของลูกหลานเรา ของพี่น้องเราทั่วประเทศไทยไม่ว่าอยู่ที่แห่งหนตำบลใด นะครับต้องเคารพด้วย ทางออกที่เป็นเส้นผมบางภูเขาคือว่า ให้โรงเรียนเล็กเขามีอำนาจ มีเสรีภาพจัดการบริหารของเขาเอง ร่วมกับชุมชน สุดท้ายก็คือว่าการระดมทรัพยากรจากชุมชนเป็นสิ่งที่ทำได้ ผมเห็นชุมชนหลายแห่งโดยเฉพาะระดับตำบลเนี่ย ฟุ่มเฟือยมาก สร้างสำนักงานเสียหรูหรากว่าที่ว่าการอำเภออีกทำทำไมได้อะไรขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ติดแอร์ทั้งนั้นเลย ไม่มีประโยชน์เงินเหล่านั้นถ้ามาจ้างคนหนุ่มคนสาวที่มีความรู้ความสามารถมาช่วยโรงเรียนประโยชน์จะเกิดแก่ชุมชนมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องขยายผล
ค่ะ
รณรงค์ไปเรื่อยๆเพื่อให้เกิดความจริงว่าเลิกสร้างวัตถุแล้วพรรคพวกที่ ทำเรื่องนี้ก็ล้วนแต่เป็นญาติมิตรผู้รับเหมาทั้งสิ้นเนี่ยเลิกได้แล้วครับ
ค่ะ เอาละค่ะท้ายที่สุดค่ะ ขอคืนการศึกษาให้ชุมชนและสังคมคือเหตุผลของการมารวมตัวกันในวันนี้คุยกันมาตรงนี้แล้วเนี่ยค่ะ ช่วงสุดท้ายของการสนทนาในเวทีสาธารณะตรงนี้มีใครอยากจะฝากอะไรทิ้งท้ายไว้ เป็นช่วงเวลาสั้นๆนะขอสักท่านละ1 นาที
เรื่องที่ผมอยากจะฝากก็คือว่า ตอนนี้ผมสนใจเรื่องข้อมูลเรื่องยาเสพติดครับมันน่ากลัวมากมันเติบโตรวดเร็วทุกคนรู้ดีผมขอฟันธงเลยว่าถ้าโรงเรียนไม่จับมือกับชุมชนนะครับยาเสพติดถึงลูกเราหมดเลยไม่มีทางหยุดอยู่นะครับ
ค่ะแล้วถ้าโรงเรียนใหญ่
ยิ่งใหญ่
ชุมชนอยู่ตรงไหน
นั่นน่ะยิ่งไปกันใหญ่เลยแล้วเอาเด็กเป็นพันๆไปรวมไว้ในที่ที่โอ้โหดูไม่ทั่วถึงเนี่ยแทนที่เราจะเอาเด็กเอาไว้กับชุมชนเนี่ยถ้าพ่อแม่ที่มีส่วนได้ส่วนเสียไม่ดูแลเนี่ยนะฮะผมอยากให้ฝากไว้เลย1
ค่ะ
นาทีกลับไปขอทุกท่านไปดูข้อมูลยาเสพติดที่กำลังแพร่ด้วยอัตราซึ่งน่ากลัวยิ่งกว่า
ค่ะ
ความตกต่ำอื่นๆเลยนะฮะตอนนี้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะมีใครอีกนะคะ
ผมจากสุราษฎร์ธานีนะครับ ตามประสบการณ์ผมนะผมอยากถามนะครับ ว่าโรงเรียนแรกเนี่ยใครเป็นคนสร้าง ส่วนมากชุมชนจะเป็นคนสร้างโรงเรียนขึ้นมาสังเกตไหมครับสมัยโน้นนะครับชุมชนเป็นผู้สร้างโรงเรียนขึ้นมา แล้วก็มาโตขึ้นรัฐบาลจึงลงมาช่วยใช่ไหมครับสมัยเก่าเป็นโรงเรียนวัดทั้งนั้น นะครับแต่พอบัดนี้
ค่ะ
คนที่ยุบไม่ใช่ชุมชนนะ เป็นรัฐบาล ใช่ไหมครับ ประการที่สอง สมมุติว่าโรงเรียนผมถูกยุบไป ปกตินะผมยอมเสียสละตอนเช้านะครับผมจะส่งลูกทุกวัน ในช่วงที่ผมส่งลูกเนี่ยผมจะอบรมสั่งสอนลูกผม
สุดท้ายเนี่ยผมจะพยายามไม่สุดโต่งนะฮะก็คือว่าประเด็นถ้าฟังทั้งหมดแล้วเนี่ยผมอยากประมวลนี้ครับว่า ขณะนี้เนี่ยวิกฤตการศึกษาที่ตกต่ำลงมาตลอดเวลาเนี่ยนะครับ อยู่ที่การบริหารที่ล้มเหลว และเกิดความเหลื่อมล้ำของกระทรวงศึกษาธิการ ผมว่าต้องมาดูที่เหตุตรงนี้นะฮะ แล้วต้องแก้ที่เหตุตรงนี้ครับทีนี้วิธีแก้เนี่ยทำได้สองอย่าง
ค่ะ
อันแรกเลยก็คือพวกเรานี่แหละครับ ลุกขึ้นมาจัดการศึกษาเลยคือเราไม่สามารถฝากลูกหลานไว้กับกระทรวงแล้วให้มีคุณภาพได้แล้ว ผมอยากจะเรียนไปอย่างนี้ทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
ลุกขึ้นมาดูแลลูกหลานของเราช่วยกันดูแลลูกหลานของเราทุกส่วนเลยเข้ามา แต่ไงก็ตามอีกด้านหนึ่งเนี่ยต้องปลดล็อกด้วยกระทรวงเนี่ยนะครับตอนนี้มีมาตรา 12 ของพรบการศึกษาแห่งชาติพูดชัดว่าให้สิทธิบุคคลพ่อแม่สถานประกอบการวัด ศาสนาองค์กรเอกชนองค์กรชุมชนแต่ มีอุปสรรคมากมายเลยนะครับตรงนี้เนี่ยกระทรวงเองต้องปฏิรูปและปลดล็อกด้วย ให้ทุกส่วนเข้ามามีส่วนร่วมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า ทั้งหมดเนี่ยต้องมาเจอกันนะครับแล้วมาเจอกันไม่รู้ว่ากรรมการชุดนี้จะเป็นที่เจอกันได้หรือเปล่า ถ้ากรรมการชุดนี้เจอกันไม่ได้ เราจะเจอกันที่นี่ทุกเดือนครับขอบคุณมากครับ
ค่ะแล้วก็วันนี้การเมืองภาคประชาชนในประเด็นการศึกษาได้เริ่มต้นขึ้นแล้วที่หน้ากระทรวงศึกษาธิการบนพื้นถนนนอกกำแพงของกระทรวงศึกษาธิการเพื่อที่จะขอคืนพื้นที่การศึกษาของชุมชนให้กับสังคมและชุมชนได้ร่วมกันจัดการค่ะวันนี้เวทีสาธารณะมีเวลาน้อยนะคะเพียงแค่ชั่วโมงเศษๆในการสนทนากันเรื่องนี้แต่เรื่องนี้คงใช้เวลากันอีกนานทีเดียวค่ะกว่าที่ความรู้เรื่องนี้จะชัดเจนแล้วเกิดนวัตกรรมใหม่ๆในการจัดการศึกษาของชาติที่ดีมากกว่านี้ค่ะขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ร่วมสนทนากันในวันนี้ค่ะพวกเราทุกคนลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันนะคะสวัสดีค่ะ
นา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  นานานา ความคิดของใคร ไม่ว่าเหมือนหรือแตกต่าง ลองหยิบยกมาวางหาทางพูดคุย ความคิดของฉัน มันอาจต่างไปก็ได้ ความคิดที่หลากหลายไม่ใช่ปัญหา มาช่วยกันหาทางออก